นี่วันนี้น้องลูกโซ่จะพาเพื่อนๆมาเก็บถั่วลิสงนี่ค่ะ ตอนนี้มันเก็บได้แล้วใช้เวลาค่อนข้างหลายเดือนเหมือนกัน นี่นี่
เละเทะเลยดิน
เละเทะที่ไหนล่ะลูก นี่เห็นไหมคะ เม็ดเปล่งมากค่ะนี่ดูดิแตกแล้วอะอันเนี้ย อันนี้แตกแล้วอะ แก่แก่เต็มที่แล้วค่ะนี่เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเราจะมาเก็บนี่เห็นไหมคะ ยาวๆเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวมาเก็บกันเลย วิธีการเก็บนะคะ ก็อย่างนี้เลย เราก็ เอามือโอบอย่างนี้ อย่างนี้เห็นไหมคะลำต้นอย่างนี้ แล้วเราก็ดึงมันขึ้นมา ค่อยๆปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมคะ เห็นไหมคะปึ๊บปึ๊บ โอ้โห แน่นเหมือนกันหนึ่งสองสามปึ๊บ นี่
พูดดิ
นี่ค่ะถั่วลิสงที่เราได้เก็บขึ้นมาแล้วนะคะ เม็ดก็จะประมาณนี้
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปยังลำเนาพัฒนา
นี่ถั่วลิสงค่ะนี่ที่เรา ไปเก็บกันมาเห็นไหม ยังมีเศษดินอยู่เลย เนื่องจากว่าอันนี้เราปลูกแบบว่าเราไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรนะคะไม่ได้เร่ง เอ่อเมล็ดก็เลยจะไม่ค่อยได้ใหญ่เหมือนเหมือนที่เขาเอ่อขายโดยทั่วไปนะเม็ดมันก็จะป้อมๆหน่อยเนาะนี่เป็นไงล่ะก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะแช่น้ำไว้นะคะแล้วก็มาล้างล้างแล้วเราก็จะต้มนะคะ นี่ นี่ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ปลูกลูกกินด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
โซอยากแช่น้ำอ่ะ